สวัสดีค่ะ พามาเมืองฟาร์มข้าวโพด โอ้ย ข้าวโพดจังได๋มางามแท้พี่น้องนะ พาเมืองฟาร์มข้าวโพด พามาเมืองฟาร์มองุ่นเด้อพี่น้องเด้อ อีสานฝรั่งนำเสนอฟาร์มมื้อเนี่ย เกษตรกรบ้านเพิ่นเนาะค่ะเนาะ เนี่ย เห็นบ่ ข้าวโพดดกดกพี่น้องเอ้ย มีแต่ฝักใหญ่ๆ มีทุกต้น ทุกต้น ต้นละสองฝัก สามฝักพี่น้อง เนี่ย แต่งามๆ งามคักงามแน่เด้อ นี่ เห็นบ่พี่น้องเอ้ย เอาผู้ใดมาหัก <laughs> อหย่างมาหักจังซี่ หมาดิพี่น้อง เพิ่นพาหมามาเนาะ งามคัก แต่ว่ายายจ่อยบ่เข้าไปเด้อพี่น้อง คาย นะ ฟาร์มข้าวโพดพี่น้อง ฟาร์มข้าวโพด เห็นบ่ แก่เหรอ ส่ำนี้นี่กินได้อยู่พี่น้อง แต่ว่าแก่หน่อยกินบ่ได้ มันแข็ง เป็นข้าวโพดให้สัตว์เนาะค่ะเนาะ แต่ว่ากินมันก็บ่หวานดอกพี่น้อง มันแข็งๆ มันบ่แม่นข้าวโพดกินเนาะ นี่ แม่นข้าวโพดให้สัตว์ ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ เฮ็ดเป็นหัวอาหารเนาะพี่น้อง หัวอาหารสัตว์ มีหลายเด้อพี่น้องแถวนี้ ไฮ่หนึ่งอีก หลายคักหลายแน่ โอ้ อันทางอันก็งาม ทางในนี่งามงามพี่น้อง มีแต่ฝักใหญ่ๆ อันนี้บ่ทันได้แก่ ไฮ่นั่น อันไฮ่นั่นแก่แล้ว ทางนั้น ทางนี้บ่ทันได้แก่พี่น้อง มีแต่ฝักยาวๆ ฝักยาวๆ ใหญ่ๆ ทั้งนั้นเลยพี่น้องเนี่ย เนี่ย เฮ็ดจะโลดจะเลดเด้พี่น้อง เห็นบ่ เนี่ย อุ้ย มึงเจ้ามึงเอาโลด ข้าวโพดบ้านเพิ่น เห็นบ่ เนี่ย มีแต่ฝักใหญ่ๆ พี่น้อง ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์เด้อค่ะเด้อ เห็นบ่ เนี่ย เออ <laughs> ยาวจุโลดจะเลดเด้อพี่น้อง ฝักใหญ่อีหลี เป็นตาได้ผลผลิตดีคักยังว่าเนาะ เอ้ย เหลือเสีย เหลือ เมื่ออันนี้ต้นนี้ตั้งสามฝักพี่น้อง หนึ่ง สอง สาม แต่ยายจ่อยปลูกข้าวโพดกินได้กะฝักใหญ่ๆ จังซี่ล่ะพี่น้องจ้ะ มีแต่ฝักใหญ่ๆ จังซี่ล่ะ ยายจ่อยปลูกเนาะ ยายจ่อยปลูกอะไร อันข้าวโพดอิหยังก็เขาเอิ้นข้าวโพดอันน้ำตาลแหม ข้าวโพดเป็นข้าวเหนียวดิพี่น้อง แต่ว่าเป็นข้าวโพดอันเม็ดสีเหลืองๆ เนาะ ยายจ่อยปลูก หวานแล้วก็เหนียว หวานตรงนี้ คักคักคักพี่น้องเอ้ย ป่าข้าวโพด อันนี้ต้น อันมันไฮ่นี่ ไฮ่นี่ห่างๆ มีฝักใหญ่ อันไฮ่นั่นถี่พี่น้อง ยายจ้อยเข้าบ่ได้ ยายจ้อยย้านคาย เทิงถี่เทิงอันดก ห้อยไฮ่นั่นก็ได้ ไฮ่นี่ห่างๆ มีแต่ฝักใหญ่ๆ พี่น้องเอ้ย แนวฝักข้าวโพดยาวเฮ็ดโจดโลด จุ่มเจ้ามึงโลดโลด เอ้ย มันยาวคักยาวแน่ ยายจ้อยพาย่างออกไปบัดนี้พี่น้อง นี่มีแต่ฝักใหญ่ๆ ยาวๆ <laughs> ตึงใหญ่ตึงยาวคือเขาว่าตอนนี้พี่น้อง ตึงใหญ่ตึงยาว ตึงขาวตึงเท่ นี่ แถมมองดูเก๋ จังมาเก๋ จังมาโก ยังจังมาโก้แท้เด้อเนาะ เพลงเพิ่นร้องไหมพี่น้องจ๊ะ ข้าวโพดเด้อพี่น้อง บ่แม่นว่าอย่างอื่น ข้าวโพดมันใหญ่ มันฝักใหญ่ มันยาว มึงแน่ ฝักใหญ่ๆ ตัวลวนตาหลานอยู่พี่น้อง ช่องอีสานฝรั่งนำเสนอเด้อพี่น้องเด้อ ไร่ข้าวโพดค่ะ นี่ ขอบคุณเพื่อนๆ เด้อ ที่เข้ามาเมืองยายจ้อย เพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ เข้ามาเมืองยายจ้อย ยายจ้อยก็ไปหาเพื่อนคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดเข้ามายายจ้อยก็ไปหาเบิดแต่พี่น้อง ผู้ใดบ่เข้ามายายจ้อยก็ไปคือเก่า แต่ยายจ้อยเห็นเนาะค่ะเนาะ นี่ ไร่ข้าวโพดค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกๆ กำลังใจเด้อค่ะเนาะ ที่มาให้กำลังใจอีสานฝรั่งแฟมิลี่ ยายจ้อยอีสานฝรั่งเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ